โอ้งูตัวนี้นิ่งเลยพ่อบ่ไปไสเลยงูตัวนี้
งูมาให้โซ่ว่าหันก็ได้อยู่แปดหานั่นนะแต่บ่ปล่อยให้พ่อไหว
อ้าว สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ผม ขณะที่ว่ากำลังตั้งคลิปอยู่นี่มีงูหน่อยตัวหนึ่งนะครับเนาะ เลื่อยมาครับ เอฟ ซี ครับผมมาหยุดอยู่ครับ ก็เลยอยากให้ เอฟ ซี เห็น นะครับเนาะก็เลยตั้งกล้องให้ครับ เอฟ ซี ผม ติดตามแนวทางของ พ่อสุพรรณเมืองกาญครับ เอฟ ซี ครับผม พ่อสุพรรณเมืองกาญเป็นเลขนั่งเอาเด้อครับเด้อ ของเพิ่นเป็นเลขนั่งเอาในภูมิต่างๆเนาะครับเนาะ อ่าก็เลยเอ่อไปฟังคุณพ่อเพิ่นที่เว้าสู่ฟังกับ เอฟ ซี กับผมว่าเพิ่น ได้มาตัวใดแนวทางฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี กับผมเพราะว่า พ่อสุพรรณนะครับเนาะเป็นเลขนั่งเอาในถ้ำหรือในภูมิต่างๆขณะกับตั้งคลิปอยู่นี่ครับผมก็เห็นงูหน่อย เลื่อยมาก็เลยตั้งให้ เอฟ ซี เบิ่ง เนาะครับเนาะว่าเพิ่นเลื่อยมาฟังเฮาเว้าบ่คือจังไดคือเป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผม เอาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมฟังพ่อสุพรรณสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับ อ่าสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออ
บางได้
โอ้เป็นจังไดเห็นโทรมาแต่เช้าพุ่นนะ <laughs> ได้ไปได้ตัวดีมาแล้วพ่อสันว่าพ่อเดี๋ยวนี้ตั้งกล้องอยู่นี่เห็นงูน้อยตัวนึงก็เลยตั้งใส่งูพร้อม
เออ
เออ
เออก็พอดีเลยจ้ะ
เออตั้งใส่งูพร้อมว่าวันที่มาให้โชคบ่สันว่า
โชคให้ลาภแล้วมั้งเนี่ย
เออ เอาเป็นจังไดพ่องวดที่ผ่านมา
โอ้ยพลาดพลาดน้อยนึง
โอ้พลาดเนาะพ่อเนาะอืม
มันก็เข่า ครับ
อ่าเอาเอาผักยังก็ไปเฮ็ดนะ
เอาไหมเอาไหม ฮะ
เอาผักยังก็ไปเฮ็ดนะ
โอ้ยกาฝากรักพวกเขา
โอ้กาฝากหลัก
พวกเขางวดนึงแล้วงวดนี้มัน
โอ้โอ้
เขาแค่งวดเดียวนึงว่าสองภาคครับ
โอ้ครับผมเคยเอาไปเฮ็ดทีนึงแล้วมาเฮ็ดครั้งที่สองเลยพวกเขาเลย
ครับ
อืมครับผมอืม
ธรรมดามันเข่าสองงวดสามงวด
ครับอืม โอ้เฮ็ดกับเขาอยู่ป่ะพ่อ
บัวเขาฝนจอบกันทางยาโอ้ย
<laughs> ว่ามันเถียงเฮ็ดกับเขาอยู่
คนนะ
<laughs> อัน เมื่อนี่ไปเมื่อคืนนี่ไปเอาอยู่ไสพ่อ
เอาแต่เหมือนพาปูนเอาอันสมองอันปวกไปทำเอาแบบนั้น
โอ้ โอ้สมองปวกอันเก่านะ
ครับ
อันอันอันนั้นมันเขาจักตัวก่อพ่อสมองปวกนี่
เขาสามตัว
โอ้สมองปวกนี่ตอนนั้นเขาสามตัวเนาะพ่อเนาะ
เขาเขาสามตัวหลัง
อืม เออครับผม สามตัวต้นบ่พ่อตัวนั้น
สามตัวตรงนี่แหละ
โอ้สามตัวตรงดิ
ครับ
โอ้ลืมเนาะมันโดนหลายกระไดอืม
มันโดนอะไร
นี่
เขาเอฟซีเขาบอกขอรอให้เฮ็ดอีกก็เลยเฮ็ดไปว่าวันพาน
โอ้ ไปเอาอยู่ไสเฮ็ดอยู่ไสล่ะพ่อ
เฮ็ดอยู่ภูมินั่นล่ะ หม่องเก่านั่นล่ะหม่องที่ไปเฮ็ดที่แรกนั่นล่ะ
โอ้ ครับพุ่มมองเอ่อสมองปวกเฮ็ดนี่ละ
ครับ
อืมไปหลายคนบ่พ่อ
หลายอยู่ เจ็ดแปดคนนี่ล่ะ
อืม โอ้ อืม ไปต้องกัน
งามอยู่ดอกงามอยู่ดอก
เออ
บ่พลาดได้ละบัดนี้พลาดยากอยู่ดอก
เออให้ว่า งวดนี้ก็มั่นใจเลยเป็นบ่พ่อ
มั่นใจ เพราะมันเป็นครั้งที่สอง
ไป ไม่มั่นใจมาเลย
ครับ
ไปเด็กปานใดพ่อ
บ่เด็กปานใดดอกสี่ทุ่มกว่านี่แหละ
โอ้ คนไปเด็กไหลเฮาก็อยากนอนเนาะ
ครับ
อืม
มันสงัดสงัดคนน้อยๆนะไปทำกัน
เออ พอดีช่วงสงัดคนพอดีว่าติ
ครับ
โอ้งูตัวนี้นิ่งเลยพ่อบ่ไปไสเลยงูตัวนี้
งูมาให้โซ่ว่าหันก็ได้อยู่แปดหานั่นน่ะแต่บ่ปล่อยให้พ่อไหว
อ้าวเป็นหยังคือบ่ปล่อยออกมาล่ะพ่อ
มัน ได้จ้องงวดบนเนี้ยได้ถึงมือเลยก็ออกมือนี่ก็ได้แล้วโอ้บ่ปล่อย
โอ้ โอ้
ก็บอกแค่ให้พวกกันไล่พวกเฟซนั่นแหละ
โอ้ครับผมมันผู้กำลังติดตามพ่อแล้ววะที่
ครับ
อืมโอ้แจ้งไปแต่ทางนั้น
ครับ
ทางทางช่องก็เลยพลาดเลย
พลาดถ้าออกมันจะออกมาทันนะมันจอบมือเดียวเลยบอก
ครับผมแมนอยู่เออมันออกคลิปบ่ทันละมือเดียว อืมแต่ว่า ผมก็บ่ได้สรุปเลขบ่ได้โทรไปหาผู้นั้นผู้นี้กันสรุปเลขไล่สดนี่มันก็ทันอยู่เนี่ย
แม่น
อืม ไปเมื่อคือ
พร้อมยัง
ไปเมื่อเอ่อเมื่อนั้นได้จักโตพ่อ
ได้สามตัว
โอ้ ได้สามตัว
สามตัวแล้วก็เฮ็ดเลขล่างน้ำ
โอ้ทั้งได้ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
ครับ
อืม
พร้อมยัง
ครับพร้อมมาได้พ่อ
สามตัวได้ หนึ่งสี่เจ็ดเด้อ
หนึ่งสี่เจ็ด
ครับ นั่นแหละ ตัดเล่นแล้วก็สี่เจ็ดอ่ะเด่นสี่เจ็ดนั่นแหละ
ครับผมโอ้ขั้นสองตัวนี้เด่นสี่เจ็ดเลย
สี่เจ็ด ครับ สี่เจ็ดแล้วก็ดึงเจ็ดนี่แหละ พอดีตัวงูอย่างพอดีเจ็ดมากพอดีนั่นเจ็ดหนึ่ง
อืม ก็ยังว่าแล้วนี่เลื่อยแล้วนี่กำลังกำลังเลื่อยไปแล้ว เออ
เรียกออกเรียกเลย
เออ กำลังเลื่อยออกไปแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
หัวเพิ่นโปรยใส่บุอืม
อืม
อืม
งูอย่างล่ะ
จักงูหยังพอเงาเด้ ตัวบ่ใหญ่ดอกตัวท่อนิ้วมือนี่แหละแต่ว่าหางเงา
อืม
อืม
เขาแล้วนั่นมันใจแห้งเพื่อนสี่เจ็ดนี่แหละเด้อ
สอง เอ่อสองตัวล่างเด้พ่อสี่เกตนี่บ่
สองตัวล่างสองตัวล่างได้หาศูนย์
โอ้ สองตัวล่าง
กันหาหนึ่งไว้เนี่ย
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งที
ครับจะเด่นไปที่หาศูนย์นั่นแหละ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
หกสองสองหกก็ซื้ออยู่
อืม
ถ้ามันออกสามตัวถูก
ตัวเด่นๆคือ ห้าศูนย์กับสี่เจ็ดป่ะพ่อ
ครับ
ข้างหน้ามันก็เป็นข้างล่าง
ห้าศูนย์กับสี่เจ็ด
เอามูซื้อหวยใต้ดินอะไร
โอ้ได้งวดนี้ได้บ่หลายเนาะสองหางเห็นแคน
ครับ
เอานั่งตลอดนี่ล่ะ
สามตัวกับสองตัวแค่นั้นเอง
ครับผม
อืม งวดนี้ได้บ่หลายครับพี่ผมได้แค่นี้
ไปเบิ่งถ้ามันซ้ำกันล้อๆเลขที่ออกแล้วเดี๋ยวติดโทรไป
ครับผมอืม
ก็จะมือต้องมือ
อืม เอ้าไปใส่ละ
แต่มันก็สิบ่เขียนหรอกที่ ว่างไว้เม็ดเดียวแหละคือสี่เจ็ดนี่แหละหนักที่สุดเล้ย
โอ ครับผมตัวนี้หนักที่สุดเลยบอกว่า
ครับ
อืม
บนล่างน้ำเนี่ยล่ะอ่ามันสิมาล่างน้ำ
ครับ
ก็บ่แน่นอนคือว่าล่ะ
โอ้เป็น มันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม โอ้มันสีก็ไปตองแหงไงเลยเบิ่งบ่คักไหมโอ้นั่นดิเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังเลื่อย คันบ่ติ่งขิ้งก็บ่เห็นเด้
งูก็เจ็ดงูตัวหนึ่งมันไม่ใช่เจ็ดหนึ่งซะบ่เขา
โอ้จังหวะนั่นแหละพ่อมาเห็นงูพอดีนี่
มันก็มีได้นั่นได้นั่นหนึ่งสี่เจ็ดอ่ะ
เออแม่นอยู่ ยับให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่เรื่อยๆ
แต่ร้องว่ะ
เออยับน้ำงู
แต่ทางอ่ะ
เออเพิ่นเอาหัวซุบเขาในใบไม้แล้วก็มิดอ่อนซ่อนอยู่ อืม
อืม
เอา ขณะทำคลิป
โศกไปไหนโศกไข่ลาบแล้ว
เออขณะทำคลิปอยู่นี่มีงูเลื่อยมาเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม งูเลื่อยมา ตัวหนึ่งครับเป็นงูน้อย โอ้ยงูน้อยสิบหกหนึ่งคือบ่ละพ่อ
งูมันก็เจ็ดอยู่แล้วเด้อล่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
งูก็เจ็ดอยู่แล้วบ่
เออ
เจ็ดหนึ่งอยู่แล้วบ่พ่อ
ครับ
อืมก็มีอยู่ในตัวเลขนี่แหละเนาะ
ครับ
อืมเอา ขณะทำคลิปมีงูเลื้อยมานะครับ เอฟ ซี ครับ อืม เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ งูตัวบัก บ่ใหญ่ปานไหน กับพ่อ นั่นละ แห่งว่าเป็นโชคเป็นมานแล้ว เห็นขัดเห็นขนาดนี้
แตกสามตัวเลย
เออ
แตกสามตัวครับล่ะ
โอ้งวดนี้ที่พ่อแตกสามตัวคักที่
ครับ
อืม เอา ไปใส่ละ เอฟ ซี เห็นบ่ล่ะครับ เอฟ ซี ครับผม อืม โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ดีเปีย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  เอา เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับผม เบิ่งน้ำกันเด้อ ขนาดถ่ายทำคลิปอยู่มีงูเลื้อยมาครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เพิ่นก็บ่ใครติ่งให้เห็นดอก มีแต่เฮาน่ะอยากเห็นเพิ่น อ่า แห่งว่ามันใจร้ายปานใดพ่อ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หมดละ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เอฟ ซี ผมสำหรับสามตัวตัดสองตัวล่างก็เป็น ห้าศูนย์กันเอาไว้คือห้าหนึ่งครับ เอฟ ซี ผมเลขล่างครับเนาะ เอา ได้ทั้งบนทั้งล่าง พร้อมเซ็ตซับให้พร้อมเรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับ อ้าวงูเพิ่นก็บ่ไปไสเพิ่นก็ฟังอยู่นี่ได้อพ่อ
นั่นละเพิ่นมาให้โชคพอดีแล้วล่ะนั่นดีแล้วดีแล้ว
ครับผม ชนะ
ได้ยังหวาพอดีเลย
เดี๋ยวเสียวไม่เคลียร์
แต่ก็ปล่อยออกไปทางแท็กซี่หลายละคนนั่นล่ะ
นะครับผม
อืมโทรมาก็ปล่อยว่าสิบ่พัน้ปล่อยเด้เออมันได้หลายมื้อแล้วก็ได้ปล่อยให้พอไหวก่อนนะว่ะ
โอ เอานี่เด้ อนี่เด้อครับร้อย เอฟ ซี ครับผมมันงูตัวอยู่นี่ครับเห็นเห็นบ่ครับนี่นี่งู นี่เดี๋ยวสิเคลียร์ให้เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะปฏิว่าบ่แม่นงูเด้นี่แม่นเด้ครับนี่นี่ นั่นน่ะนั่นน่ะ ตัวงูเลยครับเนี่ย เอฟ ซี เลยนั่นน่ะ นิ่งเลยเสยเลยนี่แม่บ่ติงเลยไหมคุณไปแล้วครับอีที่ผม ท่านบ่ไม่ยกขึ้นนี่บ่บ่ไปบ่ติงเด้ ขณะถ่ายทำอยู่เห็นงูตัวหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม นั่นไปแล้วครับเลื่อยไปแล้ว เอาเบิ่งคักๆเด้อ เอฟ ซี ครับผมนี่ งูคักๆแหละครับนี่บ่เป็นหยังแหละเป็นงอสระอูงูงาแหละครับนี่ อืมคุณไปแล้วครับไปแล้วคุณ เอา ไปสรุปตัวเลขให้ครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับตัวเลขของพ่อสุพรรณครับ เอฟ ซี ครับ สามตัวเม็ดเดียวหนึ่งสี่เจ็ดครับ อ่าแล้วก็สองตัว พ่อมั่นใจที่สี่เจ็ดบ่พ่อสองตัว
ครับมันใจสี่เจ็ด
อืมเอาเห็นงูตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่สิบ่เปลี่ยนใจเป็นหนึ่งเจ็ดบ่พ่อ
เออให้กับที่ตัดเอาน้ำมันนั่นล่ะอาจจะบ่แน่หรอกก็
ครับผมอืม
อืม
เอาอ่าตัดเอาเด้อครับเด้อมี
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ไปนั่นล่ะ
หนึ่งเจ็ดมีสี่เจ็ดเท่านั้นครับพี่ซีผม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็สี่เจ็ดครับอืมแล้วก็ล่างเน้นอยู่ที่ห้าศูนย์
ครับ
กันเอาไว้คือห้าหนึ่งครับ งูน้อยปีมะลง อ่างูใหญ่ปีมะเสงครับ เอางูน้อยนะครับเนาะหาหนึ่งได้หกหนึ่งได้ครับอีซี่ครับผม โศกมันลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อสุพรรณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ